สวัสดีครับ หม่ำข้าวเสร็จแล้วครับ หม่ำข้าวเสร็จแล้วเลียมือไหมลูกเลียมือหน่อยไหม ยกมือขึ้นมาเลียเลย ยกมือขึ้นมา มาเลียเลย หม่ำข้าวเสร็จแล้วครับ เตรียมจะยกมือนะคะเนี่ยนี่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 จะยกมือขึ้นมาเลียนะคะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยยกขึ้นมายกขึ้นมา ยกขึ้นมาเลียลูกยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาเลย อืมคนเก่ง เมื่อคืนแม่เกียงฝันว่าวิเศษเดินได้อุ้ยเดินได้ดีมากเลยนะคะในฝันเมื่อคืนเนี่ย ฝันแบบมีความสุขมากเลยนะคะ วิเศษเดินแบบเดินแบบขาเขาจะโก่งๆนิดนึงในฝันน่ะโอ้ยขอให้ฝันของแม่เป็นจริงเถอะลูก ขอให้ฝันเป็นจริงนะลูกนะ ถ้าลูกเดินได้นี่แม่จะดีใจที่สุดในโลกเลยลูก อืมดูดูดูจะยกมือจะยกมือจะยกมือ อืมยกมือลูกยกมือ เนี่ย ขอให้ฝันของแม่เป็นจริงท่าเดินของเขายังติดตาแม่เกียงอยู่เลยนะคะ ตั้งแต่แม่เกียงเลี้ยงวิเศษมาเนี่ยแม่เกียงไม่เคยฝันเลยนะคะว่าวิเศษเดินได้หรือฝันถึงวิเศษไม่เคยเลยนะคะ เพิ่งมีเมื่อคืนเนี่ยฝันคงจะกินเยอะนอนเยอะหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้กินไอ้กินไม่ได้กินคงจะนอนเยอะไปหรือเปล่านะคะแล้วก็เอาเก็บมาฝัน อืมโอ้สำลักสำลักไอไอเออไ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 อนิดหน่อย ไอคอกไอแคกไอกระดอกกระแดก ฝันว่าลูกเดินได้โอ้ย มีความสุขมากเลยนะคะในฝันนั่นน่ะ หนูก็เดินได้เนาะเนาะ หนูก็เดินได้เนาะ ใช่ไหมไหนลูกขึ้นเดินหน่อยสิ เดินโชว์หน่อยสิลูก เดินโชว์หน่อยไหม อุ้ยแค่ในฝันก็ดีใจแล้ว ยกมือขึ้นมาลูกยกมือขึ้นมายกมือขึ้นมาเลีย ยกมือขึ้นมาเลียเร็ว ยกมือขึ้นมาเร็วยกยกขึ้นมา เฮ้ย คนเก่งของแม่ แม่รักหนูนะ แม่รักหนูนะ รักมากด้วย รักมากที่สุดเลย คอวิเศษนี่ใหญ่มาก ใหญ่มาก เนี่ยมือแม่นี่แทบมองไม่เห็นเลยนะคะ มือแม่เนี่ย แทบมองไม่เห็นเลยคอเขาใหญ่มากเนี่ย ใหญ่มากเลย มือแม่แทบมองไม่เห็นเลยคอเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่ รูปร่างเขาใหญ่ หลับตาข้างหนึ่งนะ เมื่อกี้มีคนมา คนที่แม่เกียงเอาแมวเข้าไปทำหมันนะคะญาติกันนะคะเขาเอาแมวมาให้ตัดไหมให้ <laughs> เพราะว่า ตัดไหมพอตัดได้อยู่นะคะเพราะว่าคุณหมอก็สอนมาให้ตัดแบบไหนแบบไหนนะคะ ว่าอยู่ไกลโรงพยาบาลเนาะแม่เกียงก็เลยตัดเองแล้วก็ได้แบ่งปันอาหารนะคะแบ่งปันอาหารให้น้องๆนะคะเพราะว่าน้องเป็นแม่แม่คลอดลูกมาได้สามเดือนนะคะลูกเขาก็อีกสี่ตัวนะคะก็แม่เขาเป็นห้าตัวแม่เกียงขอร้องเขาไว้ว่าไม่ให้ปู่เขาไปปล่อยป่านะคะแม่หลานเขารักอยู่นะคะหลานเขาเลี้ยงดีนะคะ แล้วก็แม่เกียงก็เลยแบ่งปันอาหารแบ่งปันเสื้อผ้านะคะแบ่งปันของเล่นนะคะให้กับน้องๆได้ไปเล่นกันนะคะก็ดีใจเนาะที่ได้ มีคนรักแมวเหมือนกับแม่เกียงนะคะหลานหลานคนนี้เขารักแมวนะคะแล้วเขาก็ เอาไปนอนด้วยนะคะเขาก็เลี้ยงดีอยู่นะคะแม่เกียงก็แบ่งปันไปทีนี้ก็แม่เกียงก็คอยบอกว่าถ้าเกิดน้องไม่สบายไม่อะไรก็อย่าเอายาพาราให้เขากินนะมีอะไรก็มาบอกย่าเขาจะเรียกแม่เกียงว่าย่านะคะมีอะไรก็มาบอกย่าประมาณนี้นะคะก็จะได้ช่วยกันดูแลเนาะ นะคะก็ให้เขาดูแลเองแต่เราก็คอยคอยดูห่างๆว่าเออถ้าน้องไม่สบายเพราะว่าเขาไม่ได้พาไปรักษาอยู่แล้วนะคะ สำหรับน้องนี่เขาคงไม่มีกำลังที่จะพาน้องไปรักษาอยู่แล้วนะคะก็ ก็คงจะแม่เกียงก็คอยดูแลห่างๆเอานะคะเนาะช่วยกันแบบนี้เอานะคะ เพราะว่าแม่เกียงเอามาเลี้ยงไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาก็เลี้ยงดีอยู่แล้วนะคะเขาเลี้ยงอยู่ในบ้านของเขาดีอยู่แล้วนะคะแบ่งปันกันไป นะคะ ได้เสื้อผ้าได้ของเล่นไปนะคะก็ให้เขาไปนะคะ ผู้สื่อข่าวก็จะหลับแล้ว <laughs> กินอิ่ม กินอิ่มก็จะหลับแล้วผู้สื่อข่าว <laughs> แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อ๋อลืมบอกนะคะน้องถั่วเหลืองนะคะอาการดีขึ้นนะคะน้องออกจากตู้ออกซิเจนแล้วนะคะดีขึ้น กำลังถามคุณหมออยู่นะคะว่าพรุ่งนี้ได้กลับหรือเปล่าพรุ่งนี้ถ้าได้กลับแม่เกียงก็ก็จะไปรับน้องนะคะแล้วก็จะเอาอีกสามถั่วไปตรวจร่างกายด้วยนะคะสามถั่ว กลัวเขาเป็นหวัดนะคะให้คุณหมอไปดูตรวจร่างกายดูนะคะ โอ้ยผู้อ่านข่าวหลับแล้วไม่ไหวแล้วแม่ <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะส่งของมาลังหนึ่งเลยนะคะไม่รู้อะไรบ้างเดี๋ยวแม่เกียงจะไว้ทำคลิปแกะให้ดูนะคะไว้ดูลุ้นกันนะว่าคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะลังเบ้อเร่อเลยนะคะของเต็มเลยนะคะเดี๋ยวรอดูด้วยรอลุ้นด้วยกันนะคะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะอ่านผู้อ่านข่าวไม่ไหวแล้ว <laughs> เอ็นดูหลับหลับหลับเออเอ็นดูเอ็นดูเออเออเออหลับลูกโอ้ยดวงใจของแม่เอ้ย ลูกรักของแม่เอ้ยนอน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 